สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่คลิปใหม่นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง เอส บี ซี ตัวใหม่นะครับของทีของ promo Team of the Season ก็น่าสนใจมากนะครับ ซึ่งเขาก็คือ Raspadori นะครับ เป็น CAM นะครับสัญชาติอิตาลีที่มาจากลีกอ่าเซเรียอานะครับอ่าค่าทำเนี่ยอยู่ประมาณแสนบวกลบแสนสองแสนหนึ่งประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมว่าณจุดๆนี้หลายคนน่าจะมีตัวที่ดองแพ็คไว้แล้วเปิดมาแล้วเนาะใช่ไหมก็น่าจะทำได้ฟรีนะ เพราะว่าจริงๆ มันใช้แค่ squad แปดสิบห้า กับ แปดสิบสี่ นะครับ ไม่มี inform ไม่มี inform นะครับ ก็คือค่าทำถูกมากๆ แล้ว stat ที่ได้อะครับ ดูได้เลยนะ ความเร็ว acceleration เนี่ย ความเร็วต้นอะมาแล้ว เก้าสิบเก้า ก็คือจี๊ดจ๊าดมากๆนะครับ ความเร็วปลาย เก้าสิบสาม shooting ไม่แย่นะครับ ถือว่าโอเคในในเอ่อใน CAM นะครับ passing อ่าผมว่ามันก็โอเคนะ short pass เก้าสิบแปด long pass แปดสิบสอง long pass อาจจะไม่ได้แบบว่าหวือหวาขนาดว่า ส่งไกล over top through ball ได้ตลอดอะไรแบบนี้ แต่ vision ก็เยอะนะครับฟรีคิกแปดสิบห้า ก็ยิงได้ curve แปดสิบแปด นะครับ dribbling เนี่ยผมชอบมากเลย balance เก้าสิบเก้า เนี่ยมันทำให้หลายตัวที่balance กับ agi เยอะๆเนี่ยเวลาโดนชนมันจะไม่ค่อยล้มนะครับ มันจะมีแอนิเมชันที่แบบว่าเซเซแล้วไปเอาบอลน่ะเยอะมากนะครับ heading เก้าสิบเก้า ผมไม่แน่ใจว่าตัวจริงฟอร์มเป็นยังไง ผมไม่เคยดูตัวนี้เล่นนะ แต่ว่า heading เก้าสิบเก้า แต่ตัวนี้สูงแค่ ห้าฟุตแปด ตัวเล็กมากนะครับ jumping เก้าสิบเอ็ด stamina เก้าสิบสาม strength เจ็ดสิบเจ็ด aggression เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็มีskill สี่ weak foot ห้า แน่นอน weak foot ห้า เนี่ยมันดีเสมออยู่แล้วนะครับ กับการส่งและยิงถูกไหมไม่ว่าเราจะพลิกทางไหน เราก็ยิงได้ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเขาจะเดาทางเราถูก ถูกไหมเหมือนแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยว่าเราจะพลิกทางไหนเขาต้องเดาทางเราให้ออกอยู่ถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษนะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวแบบอ่า weak foot สาม แบบฮาแลนด์แอนโทนีอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้จะมีskill อะแต่เหมือนกับว่าเราต้อง ถ้าเราจะพลิกไปยิงเท้าที่ไม่ถนัดอะเราต้องยอม เราต้องยอมแบบว่าสูญเสียความมั่นใจไปส่วนหนึ่งที่จะเอาเท้าไม่ถนัดเขายิงเพราะ skill เพราะ weak foot มันแค่ สาม ถูกไหมนั่นแหละ แต่ไม่ใช่กับ Raspadori นะครับ มันจะพลิกทางไหนก็ได้ ส่วนสูง ห้าฟุตแปด นะครับ jumping เก้าสิบเอ็ด heading เก้าสิบเก้า เชื่อผมไม่ต้องไปลองนะครับ มันหม่งสู้เคียรินี่ วาราน คิมเพมเบ้พวกนี้ไม่ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ work rate high low เยี่ยมมากนะครับ เหมือนเบนเยเดอร์เลยอ่า body type เป็น average นะครับ ไม่ใช่ lean นะ เสียดายน่าจะเป็น lean เนาะ เพราะว่าสูงแค่ ห้าฟุตแปด เอง trait มีอะไรบ้าง มีแค่ flair นะครับ อันเดียวที่ที่สามารถเอามาใช้ได้ส่วนเคมีนะครับที่ผมว่า เหมาะสมเอาที่ผมใช้กันดีกว่า ที่ผมใช้ไปคือ Marksman นะครับ เพราะผมคิดว่าอ่า Marksman เนี่ยให้ให้ส่วนที่ผมต้องการครบทุกอย่างก็คือ Long Shot เก้าสิบเจ็ด นะครับ Finishing เก้าสิบเก้า Shot Power เก้าสิบสอง ยิงดี อยู่แล้ว แล้วก็ให้การเลี้ยงให้มันสุดไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะเห็นในคลิปว่ามันเลี้ยงติดเท้ามากๆ แถมยังบวก strength ให้ แปดสิบเจ็ด แล้วก็ jumping เป็น เก้าสิบเก้า ด้วย แต่อีกอย่างที่สามารถใส่ได้ก็คือ Hawk นะครับ ถ้าใส่ Hawk ไปเนี่ยมันจะวิ่งเต็มสูบเลย เก้าเก้า เก้าแปด แล้วก็จะยิงดีขึ้นมาหน่อย แต่ว่า dribbling ตรงนี้มันอาจจะ เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ถ้ารู้สึกว่า ใส่อ่า Hawk แล้วมันเร็วจริง แต่ว่ามันไม่ค่อยคล่องตัวก็เปลี่ยนเป็น Marksman ก็ได้ เพราะว่าพวกนี้เคมีมันไม่แพงนะครับ ภาคนี้เคมีไม่ค่อยแพงแล้ว กลางภาคก็แพง ตอนนี้ไม่แพงแล้ว ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ได้ แล้วแต่ชอบ แต่ผมลองใส่แล้วชอบอ่า Marksman มากกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้ มีอะไรต้องดูอีกไหม ไม่มีละนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูในคลิปนะครับว่า คุ้มหรือไม่คุ้ม เล่นเป็นเล่นจริงเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลย อ่ะ ก็มาดูนะครับ ทีมแรกที่เจอก็ค่อนข้างจะ โอเคอยู่นะครับ กองหลังที่เจอคือคอโดบานะครับ
今日もまたディビジョンライバルズの一戦をお送りします。
ลูกนี้ก็แรสเปอรี่ได้บอลมานะผมเขี่ยมาปุ๊บผมเลี้ยงมาเลยเห็นป่ะนาทีแรกแล้วก็พยายามจะจับ feeling
セインツがオールドレディと対戦します。よろしくお願いします。
มันก็ turn โอเคนะแบบว่า
どんな思い切って打てるか。
เนี่ยแล้วก็ยิงเท้าซ้าย ไม่ต้องไม่ต้องไปเข้าข้างถนัดนะครับ
入った、ゴール。
ยิงเท้าไหนก็ได้
セインツ、ここでボールロスト。
อันนี้เปตีส่งมาให้ แล้วก็
狙う。
ผมลองยิงเลยก็คือผมจะพยายามยิงลูกที่แบบว่าคิดว่ามันจะไม่เข้า <laughs> แล้วลองดูว่ามันจะเข้าไหมนะครับเพราะว่าในมุมแบบว่า
強烈なシュートで積極的に狙って、強烈なタックルで止めに行く。裏を狙ったパス、通ればチャンスだ。
ธรรมดามันก็เข้าอยู่แล้วลูกนี้เบียดได้นะครับ เห็นไหมเบียดโทมิยาสุ
止めた。
ได้สบายมาก
チェフのスーパーセーブ。
แล้วก็มีคอร์โดบาเข้ามาเสริมนะครับ ก็คือมัน balance เยอะอะมันจะไม่ค่อยทำแอนิเมชันที่เป็น falling over เท่าไหร่ลูกนี้เลี้ยงมาเอง
ドリブルで敵陣へ持ち込む。
แล้วก็ยิงเลย ยิงเขียวเขาปัดได้นะครับหลายครั้งในคลิปนี้จะเห็นว่า
キーパーのダイビングセーブ。ギリギリで止めま
ยิงแล้วเขาปัดได้ เพราะนั่นเป็นเพราะว่าผมพยายามยิงในมุมที่
後半がスタートしました。
ท้าทายนะครับ
現在オールドレディが試合をリードしています。
แบบเพราะว่ายิงในมุมธรรมดาเดี๋ยวลองดูดีว่ามันยิงได้อยู่แล้วนะครับ ลูกนี้ก็เลี้ยงมาเองแล้วก็ซัดเลยเห็นป่ะยิงมุมอย่างเงี้ย
チャンスです。あっとゴールだ。
หลายๆครั้งอ่ะมันเข้าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องต้องต้องยิงมุมนี้ตลอด ผมพยายามจะเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับ ลูกนี้ส่งมาทะลุช่องเจอลามอส
オールドレディがアタッキングサードに攻め込んでいきます。
เกมนี้เจอลามอสคู่วารานโหดมากนะครับแต่ว่าลาสปอร์รี่ยิงได้
ロリスのセーブ、まだインゴールです。
เมื่อกี้ยิงแดงด้วยนะ
今度は決めました。
แล้วก็ยอริสรับกระชอกนะครับเคสกรีสมันเข้ามา
取りに行きました。
ลูกนี้โตดิโบแจ๋วมากนะครับตัดบอลมาได้แล้วก็ assist ให้ลาสปาโดรี่นะครับเอาบอลขึ้นมาเองแล้วก็ยิงเลย
これはナイスカット。うまく読んでいました。さあどう来るのか。
ดูยิงแรงมากนะ
ゴールです。
มันยิงฝั่งไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องชิปไม่จำเป็นต้องอะไรเลยยิงธรรมดาเลย
これでにてんリードするゴールが決まりました。ボールはトリッソへ。
นะครับลูกนี้โตริโซได้บอลมาป้ายมาให้ ลาสปาโดรี่หมุนตัวหนึ่งทีแล้วก็กระชากหนีวาราน
華麗にかわしました。
วารานเข้ามา ผมหมุนตัวแล้วก็ยิงแต่ว่าเขาเซฟได้นะครับ
ゴールチャンス。よく止めましたが、ここは。
プレーを切りたい。
ลูกเมื่อกี้อาจจะเกี่ยวกับ composure ด้วยนะครับเพราะว่าอ่าโดนโดนบี้มาสองข้างกับละจากลามอสแล้วก็ไอ้ลูกนี้ได้
どんな雰囲気があります。いいところを見ていました。
assist นะครับ
ベンイェデルが決めた。
เมื่อกี้โดนบี้จากลามอสกับวาลาครับทำให้
さすがに
composure มีส่วนด้วย อาจจะยิงไม่เข้านะครับ ยิงไม่ดี ตัวที่ composure เยอะจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับลูกนี้กระชากมาเร็วมากนะดูดิ
かわしました。
แล้วก็ยิงแต่โดนปัด
飛びついたスーパーセーブです。
นะครับ คือมันยิงแอนิเมชันการยิงมันดีตลอดเลยนะ
稀に反応する。
หลายๆหลายๆรอบอะ
ここからどうするのか。
ลูกนี้ มาเองแล้วก็หมุนตัวไม่หมุนตัวบอล low เนี่ยดูดิ left stick มันดีมากนะ
マーカーをかわし ます。
เนี่ยผมให้ผมจริงๆจะยิงง่ายๆก็ได้นะ
どこから仕掛けるのか。
หรือส่งก็ได้แต่ว่าพอ
これはキーパーのスーパーセーブ。
พอรีวิวตัวแบบนี้มันต้องมันต้องทำให้เห็นนะว่า limit ของตัวนั้นอ่ะมันไปที่สุดแค่ไหนนะครับ
いやー、よくあオールドレディがアタッキングサードに攻め込んでいきます。
แต่เล่นในเกมจริงคุณอาจจะส่งหรืออะไรก็ได้ ลูกนี้
さあ来た。
เป็นลูกที่ผมชอบมาก ลูกหากิน <laughs> คือการชิป
チップシュート。
ถ้าเป็นตัวเท้าห้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น
残り時間が少なくなってきました。
Raspadori หรือเบนเยเดอร์มันสามารถทำแบบเมื่อกี้คือชิป ไปอีกฝั่งของโกอ่ะได้ทั้งสองฝั่งเพราะมันถนัดสองข้างนะครับไลน์เคนก็ทำได้นะ ลูกนี้โดนชนไม่ล้มเห็นปะแล้วดู left stick มันดิ เนี่ย มันเป็นอะไรที่
ボールを運んでいます。
พลิ้วมากๆ แล้วผมยิงในจังหวะที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
これは入りません。
ไม่ได้ยิงเขียวด้วยก็เลยพลาดเป้าไปนะครับไฮไลท์อาจจะมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่ารีบทำเพราะว่ามันมันอยู่ไม่นานนะครับเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยน
序盤から得点が生まれています。
promo แล้วนะครับ ไม่เปลี่ยน promo เปลี่ยนชุด
さあリスタートです。
นะครับลูกนี้ก็กระชากมาเอง
現在ブレイズ
แล้วก็เหมือนเดิมลูกหากินชิปเขียวแต่
ゴール前で振り切った。
ชนคานนะครับ
続いています。
มันก็แล้วแต่บางครั้ง แต่ว่าลูกอย่างเงี้ยใครไม่ถนัดลองไปทำได้นะ รู้สึกว่าภาคเงี้ยมันจะยิงชิปแบบนี้เข้าบ่อย ลูกนี้กระชากไปเองแล้วก็ลูดิเกอร์แม่งวิ่งมาโคตรเอาเรื่องเลย
ドリブルでボールを運びます。
ผมก็เลยยิงซะเลยนะครับไม่เข้าก็รู้อยู่แล้วว่าจะไม่เข้านะครับมันมันเป็นมุมที่ยิงเข้ายาก
同点に追いつけるか。飛びついた。カウンターからゴールを狙いましたが、ボールをキープできません。
ต้องมุมแบบเมื่อกี้ต้องพวกแบบ อาร์ เก้าหรือ
手陣内でインターセプト。
เอ็มบัปเป้ทีเยียอะไรเงี้ยน่าจะพอมีลุ้นอยู่ แต่ตัวนี้มันราคาแสนเดียวอ่ะ ก็พูดถึงนะ ตามราคาถูกไหมลูกนี้ลากมาเองแล้วก็ส่งให้กรีซมันยิงเรียบร้อยนะครับ
マイナスのパスで折り返します。
ได้ assist
ゴール。
อันนี้ก็ กาก้าตัดบอลได้มาที่เบนเยเดอร์ส่งทะลุช่องมาลาสปาดอรี่แล้วก็ซัดเรียบร้อยนะครับเนี่ยป้าลูกอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยพลาดอยู่แล้วนะครับ
ドリブルでボールを前へ。決まりました。
เพราะว่ามัน stat มันได้แล้วมัน stat end game แล้วนะครับตอนเนี้ย
ボールがゴールに吸い込 まれ ていました。ゲームのバランスが崩れます。
มันก็ยังไม่เชิง end game หรอกแต่ว่า get เปล่าว่ามันมันเก่งกว่าตัวที่เรามีมีอยู่ตอนนี้อยู่แล้วนะครับ
スコアが動きました。ブレイズのビハインドで試合再開です。
อันนี้ก็เลี้ยงมาเองนะครับ ฉีกมาหมุนสับ แล้วก็ยิงเลยแต่ติดนะครับแต่อยากให้ดูความพลิ้วนะอยากให้ดูความพลิ้วของการใส่
打った。このシュートは
marksman ว่าหลาย ๆอย่างที่ stat มันหายไปอ่ะมันครบนะครับ
ここから狙うのか。
ผมไม่ต้องการ speed ละ
ファーサイドへクロスがかけます。
speed ต้นเก้าสิบเก้า อันนี้ก็ crossing นะครับใครบอกว่าส่งไม่ดี
入った、ゴー
ผมก็
ル。また
อาอยากจะเถียงนะเพราะว่า
これは相手にパスしてしまいました。
มันไม่ได้ส่งแย่เอางี้ดีกว่า มันแค่ส่งแบบว่า
ここはよくスペースが見えていました。
โอเคในด้านของที่เป็น striker ถูกไหมลูกนี้ชิป แล้วก็ชนเสาออกนะฮะ
このコーナーは得点のチャンス。
ก็โชว์ไม่ดีเท่าไหร่ คืออย่างที่บอกไปนะครับ การการส่งมันอ่ะมันมันไม่ได้แย่นะมันมันก็แค่
これはいいロブです。チャンスになりそうだ。
ส่งธรรมดาลูกนี้โดน โดนรวบแล้วก็ได้จุดโทษนะครับเมนดี้เขารวบ
ピーケーです。ここでリードを広げられてしまうとちょっと苦しくなりますよ。
เราไปแล้วก็เขาก็พอสเตรียมตัวจะออกแล้ว แต่ว่าเราก็ให้โอกาสลาสปาโด
ピーケーが与えられたものの選手にカードは出ません。
ยิงนะครับเพนัลตี้เมื่อกี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่ดูไม่ทันประมาณแปดสิบ
カードが出てもおかしくない場面ですが、
กว่าเก้าสิบมั้ง แล้วก็ยิงไปที่ top ขวาเรียบร้อยนะครับประมาณนั้น
ここまで悪質ではゴールです。
เกมสุดท้ายก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เบนเยเดอร์ได้บอลส่งกลับมาที่ Raspadori
チャンスにできるか。
เบียดอยู่นั่นน่ะเบียดอยู่แล้วก็หมุนตัวไปมาเห็นป่าวว่ามันคล่องมากเลยนะผมไม่ได้เล่น skill นะเมื่อกี้เมื่อกี้คือ left stick dribble นะครับก็แค่หมุนอนาล็อกไปมาแค่นั้นเองแต่ว่าแอนิเมชันการเลี้ยงของมันเนี่ยดีมากๆนะครับให้
シュートだ。決ま った。試合の序盤に先制。
feel เหมือนเบนเยเดอร์
オールドレディがアタッキングサードに攻め込んでいきます。
นะครับลูกนี้เลี้ยงมาเองแล้วก็หาจังหวะยิง ไม่เข้านะครับ
また決めたかと思いましたが、
แล้วแต่นะครับแล้วแต่มุมด้วยแล้วแต่จังหวะด้วยว่าโกอยู่ตรงไหนนะครับแต่ถามว่ามันยิงดีไหมมันยิงได้ลุ้นทุกลูกอ่ะมันไม่ค่อยยิงออกนะครับเอานี้ดีกว่าเออตั้งแต่ดูมาตั้งแต่เล่นมายังไม่ค่อยยิงออกเลยนะ
これは入りません。そうでした。前に進んでいます。さあ来た。
ส่วนมากจะยิงแบบแล้วโกปัดมากกว่าก็คือตรงกรอบนั่นแหละ
まだプレーは続いています。
shot on target จะมีนะครับลูกนี้โตดิโบส่งมา
何かしてきそうですが、
ผมเหมือนจะเล่นพลาดเลยตรงเนี้ย
これはいけそうだ。
คือเล่นเยอะไปหน่อย <laughs> นะก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปที่ให้ดูเมื่อกี้เนาะก็เป็นยังไงบ้างผมว่ามันโอเคนะกับราคาแสนเดียวอะ่ะคือตอนนี้ราคาแสนอย่างเงี้ยอ่าก็ ไม่รู้จะซื้อตัวไหนถูกไหมเพราะว่าไอคอนที่มันให้มาทำเงี้ยถ้าจะเป็นตำแหน่งเดียวกับตัวนี้ก็จะมีแค่ เน็ตเวทที่ถูกๆหน่อยถูกป่ะแต่ก็ยัง สามแสนกว่าอยู่ดีตัวเนี้ยให้ราคามาแค่ แสนบวกลบแล้วเราเพิ่งเปิดแพ็คกันถูกป่ะเปิดแพ็คที่ดองกันมานานแล้วมีตัว fodder เยอะๆผมว่าบางคนอาจจะทำได้ฟรีด้วยมั้งถูกไหมแล้วลิงก์ก็ง่ายนะครับมีเคียรินี่มีอ่า บาเรล่า มีไอปีกขวาคารากิลี่ใช่ไหมผมไม่แน่ใจชื่อมันอ่านว่าอะไรนะครับมีโตนาลี่ลิงก์เขียวเยอะมากๆเพราะว่าปีนี้เซเรียอาการ์ดเก่งๆมีเยอะอยู่แล้วนะครับก็ถ้าลิงก์ได้ ก็แนะนำให้ทำเลยนะครับส่วนใครอยากผมว่าจำเป็นต้องใส่ Hawk ไหมผมดูจากที่ผมเล่นผมว่าไม่จำเป็นนะเพราะว่า acceleration เก้าสิบเก้า เนี่ย มันค่อนข้างจะเพียงพออยู่แล้วแล้วก็ให้ Marksman ไปเนี่ยมันจะเพิ่มสิ่งที่มันต้องการอะ ชัดเจนที่สุดแล้วคือแบบว่าเรียกว่าอะไรอะลองใส่ Hawk ดูนะ Hawk มันจะไปเพิ่ม ความเร็วอะเป็นเก้าสิบแปดซึ่งความเร็วเก้าสิบเก้าอยู่แล้วอะเราเราเรามีความเร็วต้นที่สามารถฉีกกองหลังไปได้อยู่แล้วถูกป่ะแล้วเราไม่ได้แบบว่าต้องวิ่งระยะยาวแบบปีกอะปีกมันต้องกระชากถูกป่ะแต่เราไปเล่นหน้ามันกระชากแค่อึดใจเดียวแล้วก็ยิงเนี่ยแค่ฉีกตอนแรกมันยิงได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมว่า ไปอ่า Marksman จะดีกว่าเพราะว่ามันจะให้ตรงนี้มาเห็นป่ะทุกอย่างมันจะแทบจะเก้าสิบเก้าหมดเลยอะในในการเอ่อเลี้ยงนะครับทำให้เราสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะเลี้ยงได้แม่นยำกว่าในกรอบเขตโทษและหลายครั้งก็จะได้จุดโทษเพราะว่าการที่เราเลี้ยงแม่นยำแปลว่าในจังหวะที่มันควรจะแตะ เอาหลังบังแล้วเขาเข้าเราพลาดอะไรแบบนี้มันจะทำได้ดีกว่านะครับส่วน ความคุ้มค่าเหรอ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วตัวเนี้ย ถ้าถ้าลิงก์ได้ก็คือทำ หรือเป็นตัวสำรอง ตัวที่ base stat แบบเนี้ย ผมบอกตลอดว่าเป็นตัวสำรองก็ยังได้เลย เพราะว่า acceleration มา เก้าสิบเก้า sprint speed เก้าสิบสาม พอเราจับเป็นตัวสำรองแล้วมันจะมีเคมีแค่ ห้า เราลงมาตอนนาที แปดสิบ เจ็ดสิบห้า speed เรา เก้าสิบเก้า อ่ะ เราไม่จำเป็นต้องมีเคมี boost ถูกปะวิ่งฉีกกองหลังที่ stamina ลดลดยิ่งยิ่งทีมไหนเนี่ยชอบเล่น pace หนักๆนะ แล้ว stamina เขาลดเกินครึ่งหลอดนะ จับตัวนี้เปลี่ยนลงมาตอนครึ่งหลังนะ ฉีกกระจาย นะครับ แต่ว่า ตำแหน่งที่เหมาะเนี่ย ผมว่าควรจะเอามาเล่นหน้าเป้า ไม่งั้นห้าอ่า weak foot ห้ามันเสียของอะนะครับ ส่วนสไตล์การเล่นเบนเยเดอร์เลย คือเบนเยเดอร์เวอร์ชันอิตาลีนะครับเบนเยเดอร์จะมีอ่าแอนิเมชันที่ ขลุกขลิกกว่าอ่าผมผมชอบเรียกเบนเยเดอร์ว่าขลุกขลิก boy เพราะว่าในในกรอบเขตโทษเนี่ย มันจะชอบม้วนตัวแล้วมันก็จะพลิกของมันไปได้ แล้วก็โดนชนแล้วก็จะชอบเซไปเอาบอลได้บ่อยๆ ตัวนี้ก็มีนะครับ เกมที่ผมเล่นเจอลูดิเกอร์เนี่ย มันมันมีแบบนั้นบ่อยนะ ถึงแม้จะเป็นลูดิเกอร์นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Team of the Season ตัวแรกนะครับ คุ้มสุดๆนะครับ ไปทำเลยถ้าคุณ มีตัว ซึ่งผมคิดว่าทุกคนมีตัวอยู่แล้ว เพราะมันไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็ ส่วนเคมีก็ Hawk กับ Marksman ก็แล้วแต่เอาว่าอยากจะ Max อันไหนก็จัดไปนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวมีคลิปต่อไปเจอกันนะครับ จะเป็นอีกหนึ่ง Team of the Season ที่ผมเปิดได้มานะครับอ่ะมีใครมีคำถามหรืออะไรก็คุยกันในเมนได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อยากได้รีวิวตัวไหนตัวต่อไป ถ้าผมพอจะมีปัญญาหามารีวิวได้ ก็จะหามารีวิวให้นะครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ